สวัสดีค่ะ Udomwan DIY คลิปนี้สอนทำลูกชิ้นปลา อยู่ในชุดทำสุกี้นะคะ ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 16 นิ้ว 4 เส้น แล้วก็แบ่งให้มีความกว้างที่ 9 มิลนะคะ ใช้ที่แบ่งริบบิ้นแบ่ง แล้วก็พับครึ่งค่ะ ตั้งฐาน4นะคะ เส้นแรกตั้งเส้นที่ 2 คล้อง เส้นที่ 3 คล้องจากด้านล่าง เส้นที่ 4 สอดเข้าห่วงด้านซ้าย ปลายริบบิ้นด้านบนเข้าห่วงอีกรอบหนึ่ง ได้ฐาน 4 แล้วพับทะแยงขึ้นค่ะ ด้านล่างทะแยงขึ้น ด้านบนทะแยงลง บนซ้ายทะแยงลงพร้อมกับสอดล็อกริบบิ้น ได้ฐาน 8 แล้วหยิบขึ้นมา 4 เส้นค่ะ 1 2 พาดไป 3 พาดไป แล้วก็ 4 พาดไป มือซ้ายประคองนิ้วชี้กับนิ้วโป้งหยิบ ข้อแรกปล่อยลง หยิบด้านล่างขึ้นมา ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง หยิบขึ้น ปล่อยลง แล้วก็หยิบขึ้น ด้านบนมี4เส้น ด้านล่างปลายริบบิ้นโผล่4เส้น เก็บกัน 4เส้นนี้ ข้อแรกปล่อยลงก่อน ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วงแรก ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2สุดท้ายเข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3สอดลอดเบี่ยงไปค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลย ถ้าใครจะใส่เหรียญก็ใส่ขั้นตอนนี้ได้ ถ้ายังไม่ใส่ก็ใส่ทีหลังนะคะ พับเก็บไว้ก่อนได้จากนั้นก็พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านจะทำการพาดสี หยิบขึ้นมา1เส้นนับ 1 2 3 4 พาดไป โค้งๆไว้แบบนี้นะคะ ถัดมาก็นับไป 1 2 3 4 ทุกครั้งก็พาดไป มันก็จะเรียงเส้นกันออกมาตรงนี้ พาดไปเลยค่ะ พาดไปทั้งหมด4เส้นนะคะ เหลือด้านบน4เส้น เก็บริบบิ้นกัน เส้นนี้ก็เข้าห่วงแรกถัดจากเส้นสุดท้ายที่เราพาดนี้นะคะ สอดเข้าไป ถัดมาเข้าห่วงแรกออกห่วง2ถัดมาอีกค่ะ เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ออกห่วง3สุดท้ายแล้ว เข้าห่วงแรกผ่านห่วง2ผ่านห่วง3ออกห่วง4ให้ริบบิ้นเรียงกันออกมาครบทั้ง8ช่อง เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับเลย เสร็จแล้วพลิกกลับด้านเก็บริบบิ้นกัน นับ 1 2 3 สอดเลย ได้แล้วค่ะ วิธีการใส่เหรียญนะคะ ก็คว่ำลง ด้านที่มีรูนะคะ แล้วก็สอดเหรียญลอดเบี่ยงเข้าไป นี่ค่ะ ลูกชิ้นปลาใส่สุกี้